ก็เราก็จะไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วล่ะพออายุประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้อยากทำอะไรซับซ้อนมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเหนื่อย <laughs> เราอยากแค่แบบอยากอยู่กับคนที่เรารักจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ว่าอยากจะจัดอะไรใหญ่โตแบบว่าต้องมาแบบ เหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้อยากได้อะไรอะค่ะก็ตอนนี้ ความปรารถนาความหวังทุกอย่างเลยมันก็เป็นลูกแล้วแหละ ก็แต่ว่าทุกปีอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบเอาพวงมาลัยเอานู่นเอานี่มาให้เอาเค้กมาเป่าให้อะไรเงี้ยอยู่แล้วค่ะฉันว่าเขาคนเป็นแม่ทุกคนก็จะคล้ายๆกันก็แค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้วมันไม่ได้อยากได้อะไรแล้ว
อ่ะพี่ชมค่ะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดแล้ว
ค่ะ
Happy Birthday ล่วงหน้าเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างเราปีนี้เรามี plan มีอะไรจะทำในวัน
ไม่มี plan อะไรเลยค่ะก็คงกินข้าวกันง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็คงไปทำบุญอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ไม่มีดูวัดดูอะไรเรียบร้อยแล้วยังคะ
ดูวัด
ดูวัดแค่เล็งวัดไว้จะไปทำบุญที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ยัง ก็เดี๋ยวมีต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีจะทำบุญบ้านด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าต่างจังหวัดนี้คือจะแบบไปหลายๆจังหวัดหรือว่า
ไม่มีเล็งไว้แล้วค่ะก็เป็นแบบที่บ้านทำกันอะไรเงี้ย อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ก็ถือว่ารวบยอดวันเกิดไปด้วยเลย
ใช่ค่ะรวบตึงรวบตึง
ของขวัญนะแม่ของขวัญ
เพราะว่าอย่างวันนี้เห็นคุณสามีมาด้วยก็เลยคิดว่าคุณสามีจะให้ของขวัญวันนี้เลย
อ๋อยังเลยค่ะยังโบเบ๋อยู่เลยค่ะยังไม่มีอะไร
จะไม่ใช่ moment แบบว่าการหนีลูกไปดินเนอร์อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ พรุ่งนี้ยังไม่มี plan อะไรพรุ่งนี้ก็มีทานข้าวกันกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
จริงๆวันเกิดในปีนี้มันเปลี่ยนแตกต่างไปจากครั้งก่อนมาตอนนี้มีลูกสามมีสามี
ก็เราก็จะไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วล่ะพออายุประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้อยากทำอะไรซับซ้อนมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเหนื่อย <laughs> เราอยากแค่แบบอยากอยู่กับคนที่เรารักจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ว่าอยากจะจัดอะไรใหญ่โตแบบว่าต้องมาแบบ เหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เป็นวันง่ายๆวันดีๆวันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะอย่างหลายคนมองในเรื่องของขวัญบางคนก็มองว่าพี่ชมก็น่าจะมีครบทุกอย่างเราไม่น่าจะอยากได้อะไรเลย
ค่ะ
อยากได้อย่างนั้นหรือว่า
ก็จริงๆก็ไม่ได้อยากได้อะไรอะค่ะก็ตอนนี้ ความปรารถนาความหวังทุกอย่างเลยมันก็เป็นลูกแล้วแหละอะไรเงี้ยก็อยากให้เขามีความสุขอยากให้เขาเติบโตแบบอย่างมีประสิทธิภาพ
กับการเป็นคุณแม่เนอะหลายๆคนจะรอคอยการ์ดวันเกิดจากลูกๆรอคอยไหมคะ
อ๋อค่ะ ไม่ได้รอคอยนะไม่ได้หวังอะไรเลยค่ะก็แต่ว่าทุกปีอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบเอาพวงมาลัยเอานู่นเอานี่มาให้เอาเค้กมาเป่าให้อะไรเงี้ยอยู่แล้วค่ะ
เหล่านี้มาเติมเต็มวันเกิดของแม่ยังไงบ้างในฐานะแม่แล้ว
ก็ชื่นใจแหละค่ะก็ชื่นใจก็ฉันว่าเขาคนเป็นแม่ทุกคนก็จะคล้ายๆกันก็แค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้วมันไม่ได้อยากได้อะไรแล้ว
พี่ชมกับการเลี้ยงดูน้องๆในบ้านเป็นไงบ้างเพราะว่าพี่ชายก็ดูแบบไม่ค่อยสามัคคีกับน้องสาวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าพี่ชายค่อนข้างกลัวน้อง
มีแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
กลัวเหรอคะ
เพราะว่าเวลาเล่นอะไรเพราะว่าน้องจะมาพี่ชายก็จะแบบว่า
อ๋อ
อย่าเข้าใกล้ฉัน
ก็มันก็คงเป็นสิ่งแวดล้อมที่เขาก็ต้องเติบโตไปอะนะก็
อ่า
<laughs> คือน้องก็จะเฮี้ยวอะตอนนี้ก็จะแววก็จะออกแล้วเพราะว่าจะอยากเล่นแบบพี่อยากเล่นตามพี่พี่ปีนน้องก็จะปีนพี่แบบ พี่ยิงกันน้องก็อยากจะยิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ ก็มันก็จะเป็น environment แบบของเขาอ่ะเขาก็จะโตไปแบบนี้ค่ะ
มีหยุ่มกันบ่อยไหมคะพี่ชมค่ะ
ห้ามทุกวันอยู่แล้วห้ามทุกวันอยู่แล้ว
แล้วความกระทบกระทั่งกันแบบว่าเพราะว่าเด็กอาจจะเล่นไม่รู้แล้วแบบล้มกันหรือว่า
ก็มีก็ต้องเราก็ต้องคอยเนี่ยตลอดแหละแต่มันก็มีบ้าง
อ่า
ค่ะเพราะว่าเด็กผู้ชายเล่นกันแรงค่ะ
มันแรงแค่ไหน
ก็ คือบางทีเขาแบบเขาเล่นอะไรกันแบบเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วแบบ
ต่อสู้
น้องเขาจะแบบไม่น้องเขาคืออาจจะไม่ถึงกับว่ามาสู้น้องมาตีน้องมาอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องเขาจะอยากเข้าไปคุกวงในด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
บางทีเขาก็เสี่ยงโดนลูกหลงอะไรเงี้ยเราก็จะต้องคอยบอกว่าให้เล่นเล่นอะไรให้ระวังว่ามีน้องอยู่ในรัศมีนะอะไรเงี้ยคุณจะแบบคุณจะลบกันยังไงก็คือว่าให้รู้ว่ามีน้องอยู่อะไรเงี้ย
แต่บีเกลก็ถือว่าเป็นน้องสาวที่แข็งแกร่งนะ
แกร่งมากค่ะ
เออ
ดุดันมากค่ะ
หรือว่าแบบว่าพี่ชายต้องมีเทคนิคในการที่แบบว่าถ้าเกิดน้องเข้ามายุ่งกับเขาเขาต้องแบบมีการมองหน้าแม่หรือว่าขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
เขาก็จะโวยวายเลยเขาก็จะแบบป้าเจี๊ยบแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าโวยวายว่าแบบ ให้เอาน้องไป <laughs> เพราะว่าแบบเด็กโตเขาอยากจะเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างล่าสุดมีคลิปกัดนิ้ว
ใช่
คุณแม่ได้เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เป็นไง
ก็แม่นะแม่ถ่ายอยู่ไงก็ไม่คิดว่าจะกัดไง แม่ก็เขาเล่นกันน่ารักเนอะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ยิ้มอยู่เราก็ยิ้ม
ยิ้มแล้วก็ยิ้มอยู่สักพักกัดหัวสั่นเลย
ใจหายไหมแม่จังหวะนั้น
ใช่ ก็ใจใหญ่แต่ก็แอบตลก
สะเทือนใจสะเทือนใจ
สะเทือนใจแต่ก็แอบตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่แบบเป็นรูเลยนะเป็นรอยฟันเลยใช่เขาหมั่นเขี้ยวไง
ปกติมี อ๋อ
ฟัน
ค่ะ
ปกติเขา
ฟันคมมากเลยนะ
ป้อน ของพี่บ่อยไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
เขาป้อนของอาหารหรือว่าอะไรให้พี่ได้กินบ่อยไหมอ่ะ เขาข้าวเหนียวเหรอกินอะไรอ่ะ
คืออะไรป้อนอ่ะ
ไม่รู้เขากินอะไรอ่ะ
อ๋อไม่เขาไม่ได้ป้อนกันคือเหมือนกับว่าน้องเขาแหย่เอามือมาแหย่ปากแล้วพี่เขาตอนแล้วเขาก็กัดเบาๆกัดเบาๆน้องก็แหย่น้องก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยก็กัดแล้วแหย่อีกแหย่อีกสักพักพี่หมั่นเขี้ยวก็เลยแบบ
เขาแย่เหรอ อ๋อ อ่า
ปึ๊บลงไปเลย
งับเลยใช่
คุณแม่สอนเรื่องนี้น้องยังไงบ้างว่าแบบห้ามเล่นแรง
คือเกลก็แบบถ้าสอนน้องก็คือยังบอกไม่ได้แหละยังไม่จำอะเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็บอกว่าเอ้ยทำไมทำน้องอะไรเงี้ยแบบ น้องเจ็บนะครับอะไรก็คือเขา อดไม่ได้แหละเขาหมั่นเขี้ยว
แต่ในคลิปน้องก็ยิ้มนะ
ไม่ยิ้มพออุ้มไปแล้วก็พอป้าเจี๊ยบอุ้มน้องไปนะก็กรีดร้อง
อ๋อ
ใช่เจ็บเจ็บเป็นรูเลย
ส่วนมากจะเป็นกรรมการครับพี่ชมหรือพี่ชมเองหรือว่าแบบ
เป็นรอยฟัน ก็แล้วแต่ก็จะมีคนที่กล้าดุก็จะมีแม่กับมีป้าเนี่ยแหละกับป้าเจี๊ยบเนี่ยแหละสองคนนอกนั้นคนอื่นก็จะไม่มีใครกล้าไงครับ
แต่เราก็ให้แบบสิทธิ์ขาดได้เลยเนาะแบบถ้าน้องไฟท์กันให้ป้าเจี๊ยบ
ไม่ได้ครับได้ครับ
จัดการเลย
ไปบอกฝั่งนู้น
ก็ไว้ใจได้ค่ะไว้ใจได้ค่ะ
เราจะมีบทลงโทษของน้องแต่ละครั้งไหมเวลาแบบว่า
คือ ก็ส่วนมากก็จะสอนนะคะก็จะอาจจะไม่ได้ถึงกับว่าลงโทษแบบว่าบ้านชมไม่มีแบบเข้ามุมหรือว่าแบบอะไรเงี้ยไม่มีแต่ว่าก็จะสอนอะไรเงี้ยก็จะพูดให้เขาแบบ
อ่ะ
เข้าใจ
ขอถามเรื่องหลานอลิเซียนิดนึงตอนนี้มีหลานแล้วเป็นไงบ้างคะพี่ชมขา
จ้ะ ค่ะก็ยินดีด้วยค่ะคุณย่าก็มี หลานเป็น10คน10กว่าคนแล้วค่ะหลานเยอะมากค่ะ
อ่า ได้ไป
ครอบครัวเรารับขวัญหลานใหญ่ไหมคะ
ก็พอประมาณพอประมาณค่ะพอประมา
อ่าเป็นอะไรบอกได้ไหมคะ
ณค่ะ ก็ตามธรรมเนียมค่ะพูดแค่นี้ตามธรรมเนียมค่ะ
อ่าสมน้ำสมเนื้อ
ค่ะ ค่ะตามธรรมเนียมค่ะ
อ่า
<laughs>
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ